การอ่านแบบ Shop Drawing ของงานระบบไฟฟ้า ทำยังไงเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบของงานระบบแสงสว่างนะครับ หลักๆของแบบ Shop Drawing นะครับเราก็จะเห็นแนวท่อที่เป็นสีม่วงๆตรงนี้นะครับ แล้ว แบบของเราหลักๆก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ที่ 4 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของแบบก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือรายละเอียดนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือที่อยู่ด้านล่าง แล้วส่วนที่ 3 ก็คือด้านบนตรงนี้ก็คือ ลักษณะดวงโคมความหมายและสัญลักษณ์ของการเดินสายไฟนะครับ สุดท้ายเราก็จะเป็นตัว typical installation หรือว่า detail ว่าเช่นตรงนี้ท่อเราจะติดตั้งยังไง รางเราจะติดตั้งยังไง โคมไฟเราจะติดตั้งยังไงนะครับ แล้วสุดท้ายเป็นลักษณะของตู้ควบคุมแสงสว่าง เราจะติดตั้งยังไง เราก็มาดูลักษณะตรงนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูนะครับ ในแบบเราก็จะกำหนดไว้ให้นะครับว่า ลักษณะของดวงโคม เช่นด้านบนนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นโคมตัว โคมไฟไฮเบย์200 วัตต์ New Cool White 400K ตัวนี้นะ 4,000K ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาดูในแบบของเขานะครับว่า ในแบบตัวนี้ก็จะอยู่บริเวณตัวนี้นะครับ เราก็จะดูว่าโอเค เราก็จะมีลายท่อแบบนี้นะครับ วิ่งเข้าไปหาที่ตู้ควบคุมแสงสว่างตรงนี้ เนี่ยกิน circuit อะไรบ้างก็จะเป็นที่ตู้ LC1 ที่ตู้ LC1 LC1 นี่เป็นตู้ใหม่นะครับ ก็คือ New Circuit ที่ 11 ควบคุมที่สวิตช์ F ตรงนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ในตู้ สีฟ้าๆตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่ 9 ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม circuit 9 ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเมื่อสักครู่เป็นสวิตช์ F กิน circuit 11 ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ E กิน circuit 9 อย่างนี้นะครับ เราก็จะอ่านไปทีละแบบตรงนี้นะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูบริเวณตรงนี้บ้างนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะบอกว่าเขาจะกินตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ ตรงนี้สวิตช์ A อันนี้คือสวิตช์ A สวิตช์ A ก็จะคุมโซนนี้ สวิตช์ B ก็จะคุมโซนนี้นะครับ ส่วนสวิตช์ C ก็จะคุมบริเวณโซนนี้ สำหรับตรงนี้นะครับ เราก็จะบอกว่าตรงนี้ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ ตู้เปิดปิดไฟฟ้าแสงสว่าง New ก็คือตู้ใหม่นะครับ จะมีตั้งแต่สวิตช์ A ถึงสวิตช์ Q นะครับ ที่อยู่ในตู้สีฟ้าตรงนี้ สำหรับตรงนี้เราก็จะ ด้วยความที่ตู้นี้นะครับ ตู้ LC2 New 1 New แล้วก็ LC1 New จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุก circuit นะครับ ก็จะวิ่งกลับมาที่ตู้ตรงนี้นะครับ ทุก circuit ที่อยู่ในบริเวณนี้เลยครับ ในแบบเนี่ยเขาจะวิ่งกลับมาที่ circuit ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็จะระบุด้วยนะครับว่าตัวนี้กิน circuit 1เอ้ยตู้ LC 1 new circuit 19 ตัวนี้ก็เป็น circuit 19 23 19 25ท่อนี้ก็จะใหญ่หน่อยก็คือเป็น circuit 1และ circuit 3ด้วยกัน circuit 5และ circuit 7ด้วยกัน circuit 9และ 13 อยู่ในท่อเดียวกัน circuit 15และ 17 อยู่ในท่อเดียวกัน circuit 19และ 21 อยู่ในท่อเดียวกัน circuit 23 อยู่อีก 1 ท่อนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่สัญลักษณ์ slash b ไว้นะครับ slash b ความหมายก็คือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ slash b ตรงนี้ก็จะบอกว่าสีม่วง slash b ก็คือเป็นสาย IEC 01 หรือว่าสาย THW นั่นเองนะครับจำนวน 2 เส้นเบอร์ 2.5 หรือว่า 2.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีสาย G ทับ G นี่คือสายกาว ขนาด 2.5 square mil ก็คือตารางมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ อยู่ในท่อ diameter 3/4 IMC สำหรับระบบแสงสว่างนะครับ ถ้า slash A หรือว่าในที่นี้ผมจะปล่อยว่างเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นสายIEC 01 2 เส้น 2.5 square mil ทับสาย ground ที่เป็นสีเขียวนะครับ หรือว่าเขียวคาดเหลืองก็ได้ เป็นเบอร์ 2.5 จะเป็นในท่อ1/2 IMC หรือสรุปง่ายๆถ้า slash B slash A ก็คืออยู่ในท่อ1/2 IMC นั่นเองนะครับ แต่ถ้า slash B ก็คืออยู่ในท่อ3/4 IMC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการติดตั้งของท่อ อันนี้คือ conduit support นะครับ เราก็จะทำ support ห้อยลงมาลักษณะแบบนี้นะครับ ทางผู้รับเหมาหรือว่าทางช่างที่จะไปทำงานต่อก็สามารถเอาแบบตัวนี้ไปทำได้เลย Cable Tray หรือว่า Wire Support เราก็จะติดตั้งเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นตัว High Bay LED นะครับ ที่อยู่ตรงพื้นที่สูงแล้วก็จะห้อยลงมาแบบนี้ ก็จะยึด hook หรือว่ายึดน็อตด้านบน แล้วก็มีตัว hook แล้วก็ใส่โซ่ห้อยลงมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีสายเคเบิลนะครับ อยู่ใน flexible conduit หรือว่าเป็นท่ออ่อนลงมาแบบนี้นะครับ เราก็จะเขียนแบบออกมาลักษณะนี้ให้ชัดเจน ซึ่งตู้ควบคุมแสงสว่างก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นตู้กันน้ำ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ Glow Engineering รับออกแบบและติดตั้งระบบไฟฟ้าจังหวัดอุดร สวัสดีครับ